สวัสดีครับผมหนุ่ยศุภชัย มีมานะนะครับเป็น วิศวกรคุมงานติดตั้งระบบ Solar Cell วิทยาลัย E-Tech นะครับผม ระบบ Solar Cell นะครับมีอยู่ 3 ประเภทนะครับที่หลักๆก็คือแบบ off grid แบบ on grid แล้วก็แบบไฮบริดนะครับแบบ off grid เนี่ยก็คือเป็นระบบ Solar Cell แบบที่มีแบตเตอรี่สามารถเก็บไฟได้นะครับ ตัวนี้จะติดตั้งในเฉพาะพวกถิ่นที่แบบ ไม่มีไฟฟ้าเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แบบที่ 2 ก็คือแบบ on grid อย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะติดตั้ง ร่วมกับใช้งานร่วมกับ ไฟของการไฟฟ้านะครับผมซึ่งระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมีไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับผม ซึ่งระบบ on grid เนี่ยจะผลิตไฟแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนระบบไฮบริดจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับคือมีทั้งแบตเตอรี่แล้วก็มีทั้งแบบใช้ไฟของหลวงร่วมด้วยนะครับผมแต่ระบบไฮบริดยังไม่เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่นะครับ จะมีติดตั้งตาม เป็น หลังคาบ้านนะครับหรือ solar roof นะครับก็คือมีทั้งเป็นแบบ metal sheet กระเบื้องลอนคู่แล้วก็หลังคา CPAC แล้วก็ถ้าเป็นตึกแบบ on ground ครับผมมีขาตั้งนะครับ ลำดับแรกเราก็ต้องดูที่ สภาพพื้นอะไรก่อนนะครับผม โดยสภาพพื้นที่แล้วมีขอบข้างมีเงาบังนะครับเราต้องยกขึ้นสูง ให้สูงจากพื้นนะครับผมแล้วก็ดูทิศทางการหันการเอียงของแผงนะครับผม สำหรับขั้นตอนหลักๆในการติดตั้งของเรานะครับ
ครับ
ตัวที่1ก็คือยึดแท่นสำหรับยึดรางนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือยึดเลียวนะครับคือ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับผมเลียวเป็นอลูมิเนียมเนี่ยครับเป็นหรือว่ารางนะครับผมสำหรับ
อ๋อ
รองรับแผงนะครับขั้นตอนที่3ก็คือติด Inverter นะครับผมตัวนี้จะเป็น Inverter ผลิตสำหรับแปลงกระแสไฟจาก
ตัวนี้ตัว
แผง Solar Cell ครับจากไฟ DC
ไฟตรง DC เป็นไฟ
เป็นไฟ AC ใช่เพื่อนำไปใช้งานครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่4ก็คือติดตั้งแผง
AC นะครับเพื่อนำไปใช้ ครับ
Solar Cell ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการไวริ่งสายไฟเพื่อเข้าไปที่ตู้คอน sumer ของที่วิทยาลัย
วิจัยของเรานะครับ
ใช่ครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นก็คือเรา การติดตั้งแผงนี่นะครับ
ครับ
เราต้องดูทิศทางการติดให้หันไปทางทิศใต้ ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ที่เห็นเอียงๆนี่คือเรา จะให้มันเอียงรับแสงแดดประมาณอยู่ที่10 ถึง 15 องศานะครับเพื่อให้
อันนี้เป็นที่เขากำหนดมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือค่ามาตรฐานที่เขากำหนดมานะครับเพื่อให้ได้รับแสงแดด
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับในการผลิตไฟนะครับผม
อืม
ที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือตัว Micro Inverter นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
ซึ่งเป็นไฟ DC นะครับเป็นไฟ AC นะครับซึ่งแผงทั้งหมดเนี่ยที่เราทั้งโครงการเนี่ยทั้งหมดจะมีอยู่
ครับ
33 แผงนะครับผมจะแบ่งออกเป็นแถวละ
อืม
11 แผงนะครับ
ครับ
ซึ่งการต่อการใช้งานเข้ากับ Inverter เนี่ยนะครับตัว Inverter หนึ่งจะรับได้ 4 แผงนะครับผมเราจะต่อแผง Solar Cell ขนานเข้าไปที่ตัว Inverter เลยนะครับผมอย่างที่เห็นนี่ จะเป็นพอร์ตรองรับนะครับผม
อ๋อ
พอร์ตที่ 1 พอร์ตที่ 2 พอร์ตที่ 3 พอร์ตที่ 4 นะครับแล้วก็แปลงไฟจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ
ครับผม
แล้วก็จ่ายมาที่ตู้คอน sumer ของเรานะครับที่ตั้งอยู่ข้างในนี้นะครับซึ่งตู้คอน sumer ของเราจะประกอบด้วยตัว RCBO นะครับก็คือเบรกเกอร์สำหรับกันไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์
อืมครับผม
SPD ก็คือตัวกันฟ้าผ่านะครับผม <coughs> แล้วก็จะมีตัว
ครับ
DTU นะครับ ตัวนี้จะไว้
ตัวนี้คือยังไงฮะ
สื่อสารกับระหว่างตัว Micro Inverter นะครับผมเพื่อส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์เราจะสามารถ
อืม
Monitoring ในแอปได้นะครับว่าแผงไหนทำงานยังไงแผงไหนเสียครับผม
อ๋อสามารถที่จะดูการทำงาน real time ได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้
ได้เลยครับผมจะดูการผลิตพลังงานรวมแล้วก็ดูว่าแต่ละแผงผลิตไฟได้สม่ำเสมอกันหรือเปล่า
ครับผม อืมก็เป็นข้อดีนะครับของระบบใหม่ๆอันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
ในโครงการนี้มีแผงอยู่ 2 ชนิดนะครับ
ครับ
มี 450 วัตต์
อืม
แล้วก็มี 470 วัตต์
อ๋อจะต่างกันตรงนี้นิดนึง
ตัวนี้นะครับจะต่างกันใช่ครับ
ครับผม
ทั้งโครงการจะอยู่ที่ 15 กิโลวัตต์ครับผม
อืม 15K เลยนะครับ
ใช่ 15K ครับผม การติดตั้งระบบ Solar Cell แบบ on grid นะครับใช้งานร่วมกับของการไฟฟ้านะครับ
อืม
เราต้องขออนุญาตทางการไฟฟ้าที่อยู่ในเขตที่เราอาศัยอยู่นะครับผมทุกกรณีครับผม
อืมไม่ใช่ว่าจู่ๆจู่ๆเราจะอยากติดก็ติดได้เลยอ๋อ
อ๋อไม่ได้ครับผมตัวนี้เขาจะมีกฎระเบียบแบบดำเนินงานของเขาอยู่นะครับ
อืมมีขั้นตอน
ว่าเราต้องไปขออะไรบ้างครับปัจจุบันนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง Solar Cell มันจะใช้งบประมาณไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนจะจับต้องยากนิดนึงอะไรเงี้ยครับสำหรับการติดตั้งว่าจะคุ้มทุนหรือไม่นะครับเราต้องดูพฤติกรรมการใช้งานของเราซึ่งระบบที่เราติดนี่คือ
ติดที ครับผม
on grid จะเน้นการใช้งานกลางวันผลิตแล้วก็ใช้เลยนะครับผมจุดคุ้มทุนก็ประมาณสัก5 ปีนะครับผมตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กลางวันมากแค่ไหนครับถ้าเราใช้กลางวันมากอะไรเงี้ยจะคุ้มทุนเร็วครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับการให้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งแผง Solar Cell ครับน้องจุ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปให้ความรู้แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ